สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สายตัดค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่สายตัดนะคะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันนะคะว่าปู่สายตัดจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
ชุดสรุป
ได้ไปปูได้ไป กราบนมัสการครับปู
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ชุดสรุป
ชุดสรุป
เอาชุดสรุปท่านผู้ชม นะครับ ชุดสรุปนะครับ
ชุดสรุป
อ่า
ชุดสรุปบนชุดสรุป
ครับ
ชุดสรุป สรุป วันที่สิบหกเนาะ
ครับ
บน อืม
หกเจ็ดยังปู
แปด
แปดหกเจ็ดแปดท่านผู้ชม บน
นี่หลังอีกแหละเอาเขียนผิด
อันนี้ล่างบนอยู่นี่ครับล่าง ครับผม ล่างศูนย์กับสี่
อืม
ครับผม
เออ
จับคู่เล่นมาปูป่ะนะ
จับคู่หาดูที่เหลือทักตัว
ครับ
คือบ่มีเลขมัก
ว่ามีเหล็กมากปะปู <laughs> เอาท่านผู้ชม <coughs> สรุปแล้วนะครับ
บ่มีเลขมัก
ปู่สายตัดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สูตรชุดทำเงินปู่ลงให้แล้วตั้งแต่ต่องวดได้พี่น้อง
อืม
เดือนดีนะครับ
บ่มีเลขมักเลย เน้นที่หกเด้อ
ครับ เด่นหกกับเจ็ดปะปูหรือเด่นหก
เน้นหกกับเจ็ด
เด่นหกกับเจ็ดชุดบน
ตัดออก
ครับ หกเจ็ด
หกแปด
หกเจ็ดหกแปด หกเก้า
อืม
เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์
อืม
ครับ ในชุดล่าง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าอ่าชุดล่างชุดล่างกับชุดบน ครับผม
บนตรงกันในลาย
ครับ
เน้นชุดบน ชุดบน เน้นในลาย
ครับ
ชุดสรุป
จุดสรุปเน้นเจ็ดเก้า กับหกเก้า
อืม
ครับ
สรุป ล่าง
อ่า
เฮ้ คือไปมาแล้วมาเต็ม
ชุดล่าง
ล่างคือไปมาแล้วมาเต็ม
อย่างในปู บนสองคู่เด้อท่านผู้ชมเด้อตัวเน้นเด้อ
อืม
นะครับ เตาบอตัดมันมาปูให้เป็นตัวร่องมาซุ่มเนี่ย
อืม
หกเจ็ดหกแปดนะครับเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เป็นตัวร่อง
บ่ บ่กล้าตัดนะ
บอตัด ต้องให้เน้นเน้นหกเก้ากับเจ็ดเก้า
อืม
ชุดล่าง ศูนย์ห้า กับสี่ห้าโอ้เลขพี่น้องท่านผู้ชมสี่ห้า
อืม เลขฝันบัดนี้
ครับเลขฝัน
เลขครูบาอาจารย์ฝันมา
เลข เลขครูบาอาจารย์ฝัน
อืม
ครับผม
เลขฝัน
เลข เลขฝันนะครับพระอาจารย์เลขฝันไหนครูพระอาจารย์นะท่านผู้ชมเด้อ
อืม
นะครับ
ฝันฝันสองอาจารย์
สองอาจารย์ตรงกันบ่ปูหรือจังได
โอ้ บ่ตรงกันเลย
บ่ตรงกันบ่ ครับเอาเสียง
อันนี้ฝันสามคืนติดกันแล้วเนี่ย
ฝันสามคืน
อืม
แปดหกสาม
อืม
เลขฝันท่านผู้ชม สี่สามสี่สอง
ฝัน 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 คืนแรกฝันแปดหกสาม
ครับ
มาย้ำ มาย้ำเป็นหก มาย้ำเป็นตัวนี้ อืมฝัน
หกสามแปดกับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อ่าตัวเดียวกัน
อืม
อ่าเลขฝันนะท่านผู้ชมเด้อถ้าเลขฝัน
เลขฝัน นี่
เลขฝันพระอาจารย์ เพิ่นฝากมา
งวด งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันคิวได้
ฝันคิวได้ตัวใดคุไอ้ครับโอ้
เพิ่นฝันว่าเห็นคนตายสองคนนะ
ครับอืม
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนะ
อืม
เออเอางวดนี้เพิ่นฝันได้แปดหกสามเพิ่นบอกว่าฝันว่าจังได
เพิ่นว่าเพิ่นงวดตัวนี้
ฝัน
อันนี้เพิ่นฝันว่าเห็นเดินจงกรมอยู่ฝันเห็นเลขตัวนี้
ครับเดินจงกรมเห็นเลขตัวนี้
เห็นเลขหกสามแปดนะ
ฝันจะขึ้นก็เพิ่นมา
สามคืน
สามคืน
อืมอีก
นะครับผม
อีกอันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นฝันว่า รองเท้าเสีย
ครับ
รองเท้าเบอร์สี่สิบสาม
อืม ครับสี่สองได้กันไว้บ่
สี่สามสี่
สี่สามสี่สอง
มันหายไป มันเสียไปข้างหนึ่ง
เสียไปข้างหนึ่ง
เออ
เอเลขสี่สองบ่ครับ
เออ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้
แล้วมันจะเป็นสี่
นะครับ
แล้วมันจะเป็นสี่หนึ่งอีก
มีอ่าเลขฝันพระอาจารย์เพิ่นฝากมานำเด้อนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
เออ เลขฝัน
อ่า ปู่สายตัด
อืม สรุปไปแล้วมีแค่นี้แหละ
นะครับ สรุป ครับผม
อืม
สิบหก หกหก
เลขล่างบ่มี
นะครับท่านผู้ชม
เลขล่างบ่มีตัวกลับเลยงวดนี้มาได้ทุกตัวเลยเลขล่าง
อ่า
ค่ะ
<laughs>
เด่นบนนะครับ
หกกับเจ็ด
คือวิ่งเล่นมาครับผม
อืม
แปดนี้นะบอครับ เด่นกับหกกับเจ็ดเท่านั้นเนาะครับสองตัว
อืม
อ่า ถ้าวิ่ง วิ่งนี้เลยครับ
อืม
หกกับเจ็ดนะครับ
อืม
อ่า มีหกเจ็ด
อืม
หกแปด หกเก้า เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ท่านผู้ชมสำหรับชุดบนนะครับ ปู่สายตัดชุดสรุปนะครับ เด่นบนวิ่งหกกับเจ็ด วงกลมให้เลย เจ็ดเก้ากับหกเก้าท่านผู้ชมสองคู่นะครับ ที่เหลือเป็นตัวกันตัวรองนะครับหกเจ็ดหกแปด
บ่บ่
ครับผม
บ่มักตัวเน้นครับ <laughs>
อ่า ล่าง
ถ้าถ้าบ่มักตัวเน้นก็เอาตัวรองก็ได้ <laughs>
เด่นล่างศูนย์กับสี่นะครับวิ่งนะครับผมสี่มีสี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับชุดล่างท่านผู้ชม ชุดล่างเด่นศูนย์กับสี่นะครับผมวงกลมที่ศูนย์ห้ากับสี่ห้าอ่าสองคู่นะครับ
อืม
เลขฝันพระอาจารย์
อืม
ฝันพระอาจารย์กับสามตัวคือแปดหกสาม
อืม
นะครับแปดหกสามหรือหกสามแปดได้ท่านผู้ชมเด้อนี่ครับ
อืม
สองตัวคือสี่ สี่สามกับสี่สอง
อืม
นะ
อืม
นะครับนี่เลขฝันพระอาจารย์ฝันสามคืนติด
อืม
เดินจงกรมมันมาครับผม
อืม
นี่ครับเลขฝันอ่ะอ่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักเลขฝันอันนี้เป็นเลขฝันของพระอาจารย์
อืม
วันที่แล้วที่เพิ่นฝันเพิ่นกับฝันในศูนย์สองนะครับปูวา
อืมอืมอืม
อ่าแคปหน้าจอชุดสรุปกับเอาเขาว่าดีแสงซองแน่พี่น้องนะครับ
อืม
นี่นะครับชุดสรุปครับผมอันนี้เป็นเลขฝันของพระอาจารย์นะครับงวดที่แล้วปูว่าเพิ่นฝันได้ศูนย์สองนะครับวันนี้ฝันได้สามตัว
อืม อืม
แปดหกสามหรือหกสามแปดก็ได้นะครับผมแปดหกสามหกสามแปดเขียนไว้เพิ่นน้ำก่อน
อืม อืม
หกสามแปดอ่ะพี่น้อง
อืม
ว่าปูเป็นเขียนไว้ หกแปดหกสามกับหกสามแปด
อืม
นะครับ บน อ่าวิ่งหกกับเจ็ดนะครับผมหลักหก หก เจ็ด หก แปด หก เก้าหลักเจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์เน้นที่หก เก้ากับเจ็ด เก้า นะครับผมล่างวิ่งศูนย์กับสี่ครับ สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับเน้นที่สี่ ห้ากับศูนย์ ห้าท่านผู้ชมสุดล่าง นะครับเลขฝันพระอาจารย์ <coughs> แปด หก สามนะครับหก สาม แปดนะครับเพิ่นว่า นะครับเพิ่นฝันสามขึ้นติดเดินจงกรมนะครับเนาะ
อืม
ฝันได้สามขึ้นติดแล้วกะ อันนี้ฝันว่ารองเท้า หาย
อืม
รองเท้าเบอร์สี่สอง
เบอร์สี่สามหาย
เบอร์สี่สาม
หายไปข้างหนึ่ง
หายไปข้างหนึ่งก็เลยสี่สองท่านผู้ชมนี่ครับแคปหน้าจอ
<laughs>
นะครับอ่าอันนี้นะครับท่านผู้ชม ปูคัดสรุปให้แล้วนะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ